เมื่อก่อนเราเป็นคนเดียวเนี่ย ของเราแค่อาจจะเป็นแค่ตลาดนัดที่บ้าน คนซื้อที่บ้าน แต่พอเรามาเป็นกลุ่มปั๊บเนี่ยเรากล้าที่จะผลิต ผักเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้น เราเคยผลิตแค่ อย่างสองอย่าง เรากลายมาเป็นผลิต สี่ห้าอย่างนะครับ มันเลยทำให้ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยั่งยืนแล้ว แล้วมันต้องมั่นคงแน่ๆ
เพราะช่วงนั้นมีทั้งหมดอยู่สิบรายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ ยี่สิบ ไร่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ทางสมาชิกกลุ่มพืชผัก ครับได้ ยกระดับ เป็นโครงเป็นโครงการกลุ่มแปลงใหญ่พืชผัก ของอำเภอสรรพยานะครับ ซึ่งสมาชิกปัจจุบันมีทั้งหมด อยู่ใน ในระบบนะครับ สามสิบเจ็ด รายนะครับ ก็ได้ดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่อง เรื่องการเชื่อมโยงการตลาดต่างๆนะครับ ตั้งแต่กระบวนการผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเรามี โรงคัดผัก แล้วก็เกษตรกรก็ได้วางแผนการผลิต มุ้งต่างๆที่มีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าหลังนะครับ ข้อดีของ ของโครงการนี้นะครับ ของโครงการแปลงใหญ่นะครับ ในเรื่องลดต้นทุนเรื่องการผลิตนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองนะครับคือเราทำเรื่องมาตรฐานของสินค้าเกษตรนะครับ เข้าสู่กระบวนการมาตรฐานในด้าน จี เอ พี นะครับ หรือด้านแก๊ปนะครับ หรือบางท่านนะครับ นอกเหนือจากจุดตรงนี้ก็เข้าสู่มาตรฐานของ พี จี เอส นะครับ ของพัฒนาที่ดินนะครับ ได้เข้ามาร่วมโครงการ คือเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วอนาคตข้างหน้านะครับ มีสมาชิกบางราย เขามองเข้าสู่เกษตรอินทรีย์แบบ Organic Thailand ก็จุดตรงนี้ ก็บางรายน่าจะเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป้าหมายสูงสุดนะครับของกระบวนการอินทรีย์ แต่ที่หลักๆใหญ่ๆของกลุ่ม นะครับ เราเน้นมาตรฐานขั้นต่ำ อยู่ที่ระดับมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ
เรา ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาในส่วนของผักแปลงใหญ่ ต้องบอกว่าให้ อะไรพวกเราเยอะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิก แล้วก็ความรู้ที่ทางภาครัฐเนาะเขาให้พวกเรามาได้ศึกษาแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกผัก นะฮะเรามีการวางแผนของกลุ่มของเราเนี่ยได้มีการวางแผนที่จะ ดำเนินการให้กลุ่มเนี่ยครับอยู่ เขาเรียกว่าให้ให้มันยั่งยืนนะครับ จากการที่เราร่วมกันนะฮะเมื่อก่อนนี้ ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างขาย อยากปลูกอะไรก็ปลูกอยากขายอะไรก็ทำกัน แต่ณปัจจุบันพอเราเข้ามาอยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่ เราได้มีการวางแผนในเรื่องของการที่ช่วงฤดูกาลนี้เราจะปลูกอะไรนะฮะมันจะเป็นวงรอบให้ให้ให้เราได้ปลูกแล้วก็ได้ขายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นกว่าที่เราทำคนเดียว
สิ่ง แรกๆก็คือเราจะมีคณะกรรมการนะครับ จะมีการวางแผนการผลิต ตั้งคณะกรรมการด้านต่างๆนะครับ เช่นเรื่องเรื่องการวางแผนการผลิต เพราะในสมาชิกทั้งหมด สามสิบเจ็ด ราย จำเป็นจะต้องมีการวางแผนการผลิต ถ้าไม่มีการวางแผนการผลิตต่างคนต่างปลูก ปัญหาตามมาคือ ผักมันจะออกมาประดังกัน แล้วก็จะมีปัญหา การ จำหน่ายนะครับ บางทีตลาดในพื้นที่เขาอยากได้ปริมาณ แค่นี้ แต่ว่าพอตลาดใหญ่ๆจะต้องการปริมาณเยอะๆ จึงจำเป็นต้องมีการวางแผน ในเรื่องการผลิต ผู้จัดการแปลงนี่มีบทบาทสำคัญ ของสำคัญมากนะครับ ของกลุ่มนะครับ คือ ถ้าตามลำพังนี่การรวมกลุ่ม ของเกษตรกรหรือของสมาชิกหรือของคณะกรรมการนี่ ก็ได้ระดับหนึ่ง แต่เมื่อมีผู้จัดการแปลงเข้ามาช่วยตรงนี้ การขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ว่าการวางแผนการผลิต การให้ความรู้ต่างๆ เชื่อมโยงกับเครือข่ายหน่วยงานของภาครัฐนะครับ ตรงนี้จำเป็น ตรงนี้ เป็นจุดศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชผัก ของสปก.อำเภอสรรพยานะครับ ก็ผมในฐานะที่เป็นประธานแปลงใหญ่พืชผักสรรพยา ก็เราได้ขับเคลื่อนกับหน่วยงานของภาคการเกษตรนะครับ ของกรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรอำเภอนะครับทำงานร่วมกันนะครับ ก็เป็นองค์กรเดียวกัน ก็ขับเคลื่อนซึ่งกันและกันทำอย่างไร ให้การผลิตพืชผัก แล้วก็เกษตรกร มีประสบการณ์แล้วก็มีเงินมีทองใช้นะครับ ศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชผัก ของอำเภอสรรพยานะครับ ใครที่เข้ามาเรียนรู้ไม่ว่า ของหน่วยงานของกศนต่างๆของโรงเรียน ต่างๆผมก็เป็นวิทยากรให้ความรู้แม้กระทั่งเกษตรกร หรือผู้ที่มาศึกษาดูงานจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดเช่น นครศรีธรรมราช ที่เข้ามานะครับ ของพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรีนะครับอุทัยธานี และก็จังหวัดต่างๆนะครับเข้ามา ค่อนข้างเยอะพอสมควร จุดตรงนี้ เป็นจุดที่จัดงานวัน Field Day นะครับ มาถึงสองครั้งนะครับ อีกครั้งปี สองพันสิบสี่ วันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับตรงนี้นะครับ ก็จัดงานวัน Field Day ที่นี่ ได้ประสบการณ์จากการปลูกพืชผัก ที่ได้ทำมากับมือประมาณ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมานะครับ จนมีมาตรฐาน มาตรฐานการปลูกผักแบบ จี เอ พี แล้วก็ได้ทำเป็นคู่มือ หนึ่ง การผลิต ผักสลัด สอง การผลิตผักบุ้งจีนนะครับ ซึ่ง ทั้งสองตัวนี้ผมได้ทำคู่มือ ไว้ให้กับสมาชิกกลุ่มพืชผักแปลงใหญ่ของอำเภอสรรพยา ได้ดำเนินการได้ทันที